เฮ้ยจิกเอาจิก จิกแรงกว่าไม้ ทิ้งทิ้งทิ้ง นี่
พร้อม
นี่ โอ้ขนนกเต็มเลย มันต้องมีขวานด้วยแถวเนี้ย จักรยานมันล็อกได้ไหมเอ้ยล็อกได้นี่หว่า เราต้องหาล็อกจักรยานไว้ก่อนว่ะไอ้สัส
เออเจ็บเลย ครับล็อกเนาะครับล็อกจักรยานไป
จะมี toolbox กับกุญแจห้าอัน นี่อะไรละหนึ่งอัน
บล็อกก็คาบเอา
เราต้องมีอะไรบ้าง ตะปู
ไม่ได้ใช้นะ
ใช่อะไรบ้าง หาลูกกุญแจก่อน
มันใช้อ่า
หาไงให้มันได้ห้าอันนะ
มันใช้ไอ้นี่ มันใช้ลูกกุญแจกับ toolbox สองอัน เอ้ยอันเดียว toolbox อันเดียวเดี๋ยวเราคัด toolbox ให้
แล้วลูกกุญแจไปหาจากไหน
อืมนั่นสิเราต้องไปลงบังเกอร์ ตะปูได้ละไม้แผ่น โอ้เราต้องตัดไม้แผ่นด้วยเดี๋ยว
ไม่ ต้องไปตัดเอง ทำขวานก่อน
เรื่องยาก
ทำขวานหินกันตัดได้ เดี๋ยวค่อยทำดีกว่าไปก่อนไปเก็บแฉลงไว้ด้วยเดี๋ยวเอาทิ้งก่อน อ่ะแฉลง
ไปเรื่อยๆเผื่อมี ไปเรา tourism tourist tourist ไป
เสียงอย่างวะ
เสียงรถป่ะวะ
ติด
อ๋อ เสียงรถเราในนี่แหละ อ่ะติด
ติด ลงก่อนลงก่อน ติด ขยับไม่ได้
ลงไม่ได้มันล็อก
เอา
ล็อก
ตายแล้ว
ก็กดลงดิ
ไม่ได้บล็อก เหี้ยแต่วันนี้
บอกแอด บอกแอดมินนะ
แอดมินนอนยังวะ
มีเรื่องอีกแล้วเอาลงได้แล้ว
เอ้ยลงมาลง เขาลงไม่ได้
ลงยัง เดี๋ยว เหมือนเสียงรถป่ะ เสียงรถเสียงรถตัวนั้นเราเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดีดี เตะเตะเขาด้วย
ไม่ได้ว่ะ
ตีเขาด้วยตี โอ้ยไม่ได้
ต้องกดกดกด F กด F แล้วก็อยู่เฉยๆดิ กด F เออ
บล็อกเก็ต ไปไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะได้ไหมเมื่อกี้ทำอะไร
เหมือนจะออกเหมือนจะออก จักรยานไฟฟ้าบ่นี่ เฮ้ยอย่างแล้ว
ตัวลองตัวลองกดออกดิจักรยานมันจะไม่หายเดี๋ยวเรากด ไปเตะ เตะอันนั้นเดี๋ยวเรากดเตะจักรยานออก แต่ว่าตัวกดออกจากเกมนะตัวก็จะออกจากแมปไปใช่ไหม
อ๋อเออว่ะเออว่ะ ปึ๊บ เออมันก็หลุดแล้วนี่ว่ะ
เราจะเตะจักรยานออกทีนี้ ประเด็นคือเราเข้าไปข้างในไม่ได้ <laughs> ผิดหายแล้วกู
มาแล้วมาแล้ว อ่า อยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหม เฮ้ย
อยู่ได้อยู่แต่ว่า อยู่บ่ออกต้องเข้าไปข้างใน
เข้ามาได้อีก อ่า
โอเคพอได้ละ ไอ้นิ้วโอ้
เออ
โอเค
อีกที
นิ้วไอ้
<laughs>
<laughs> ไปไหน
โอ้ย สุดยอด พิกอัพก่อน นี่ dry dry
โมเมนพังเหรอ เออไปแล้วปัน
บ้านใหญ่ดีกว่า
เที่ยว ยังไงก็แตกบอกเลย <laughs> เออขี่ผ่านหมู่บ้านใหญ่แล้วขี่